จ็อบครับพี่น้องงานจ็อบด้านนอก สี่เที่ยวครับ เดี๋ยวพี่น้อง ไปลงร้อยเก้าห้า ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม เดินหน้าเข้าไปเสย จะเข้ายังไงล่ะทีนี้เดินหน้าเข้าไป ผมถอยหลังเข้านะครับ ในบอกว่าถอยหลังเข้าโอ้ยไปเหยียบตอหม้อข้าเจ้าแตกพี่น้อง ตอหม้อแตกเสย ผมถอยหลังดีกว่าครับ รอบแรกผมก็ถอยหลังเข้าครับ ได้หรือไม่พี่น้อง ได้หรือไม่เอาคือถอยยังสิเอา ถอยเข้าซ่องครับพี่น้อง
ให้ผมมี
โอ้ย นอ รอบแรกไปเหยียบตอหม้อเพิ่นแตกอีก บ่เบียดพี่หลายๆเว้ย เบิ้น นั่นเห็นว่าอย่างเหยียบตอหม้อเพิ่นอีกโอ้ พอพอ เหยียบตอหม้อเพิ่นแตกเห็นว่า
ตัวผมว่าเด้อ ได้ทางของไฟเด้อ ได้บ่ ได้ทางของไฟไว้เด้อ
ไอ้พาเสาไฟนี่ได้บ่ล่ะ ติดเสาไฟมาได้ อ๋อความลมอีกลมเบิดอีก จะขนไม้ออกกันแล้ว โยกได้บ่ล่ะ ได้บ่เอา ความลมอีกลมเบิดอีกพี่น้องอืม จอบพี่น้องตอหม้อแตกให้น้องมันก็จมเลย ตอหม้อคนแตกเลย เฮ้ยสายไฟ ฮะ
ไปต่ำตัวมาเลยครับว่าเนี่ย้
โอ หอยจังเดี๋ยวมาตำโต๊ะว่ะพี่ ฮะจังวะ เฟืองก็ไปอัดอยู่นี่ตัวละตัวอยู่ค่าอยู่ค่อยกันเลย อืม เนาะ ด้ามบอกก็บอเลี้ยวขวาพร้อมเว้ย โอ้ ว่าหักคอความเลี้ยวด้ามน่ะ
มึงต้องมาเด้อมึงต้องมาเด้อ
<laughs> ตัวมาได้หรอ
เหยียบอะไรเลยฮะเจอสองเลย เรียกขาไปหมดเลย สี่เมตรยังมันเหยียบต้นไม้
นี่มันจมเลยน้องกันว่า มันจมเลยนี่
ได้ป่ะนี่
ขับรถแล้วพี่น้องเดินหน้าเข้าครับ คนไม้ออกแล้วพระเอกคนไม้ออกแล้ว มืดเลยมามืดแล้วนะจับจับ ช่างจมเลยว่าต้องสี่เมตร นี่เหยียบอยู่ อ้าว วันพรุ่งนี้ลงเลยซ่องนี่วันพรุ่งนี้ลงซ่องเลยล่ะ อ๋อ เรียบร้อยเลย
คุณเอาที่
มึงออกนี่ผมที่ซ่องนี่ครับเรียบร้อย
แกคุณแพ้นานแพ้นานแล้ว
ประตูโทรมา
บอ ถ่ายคลิป เรียบร้อยเอาซีรถมาครับพ่อ เรียบร้อยครับ
ผมแต่ผม นั่นคือ
เฮ็ดมึงอีกอะไรอย่างอีกนี่มึงนี่
ต่อกันได้ไรเป็น
โอ้ลงตัด
ลงตัดลงประกอบ นี่
หนวดเมื่อคนบ้านได้แย่เกี่ยวไปเลย งานนี่
แต่ว่าเป็นพวกพวกบ้าน นาคา บ้านบานเป็นวง
โอ้
สามสิบสี่สิบ หกสิบกว่าไม่สามสิบยังไง
มัน มันขึ้นอยู่เทคนิคคือน้องเข้าที่แคบๆนี่ ผมโยกทีเดียวออกเลย